รายได้ดีจากการเจรจาขยันน่ารักมีเสน่ห์เสริมพลังด้วยเบอร์นี้เลย เบอร์ 0XX-326-4415 เบอร์มงคลเกตพิมพ์นิยม เปิดด้วยพลังมหาเสน่ห์สวยหล่อน่ารัก เด่นมากเรื่องรายได้จากการพูดทุกประเภท อัธยาศัยดีมากๆ ขยันกล้าลุยชอบเคลื่อนไหวไม่อยู่นิ่ง ชอบเดินทางมีความฉลาดหลักแหลมคิดเป็นระบบเก่งวิเคราะห์คำนวณไหวพริบเป็นเลิศใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีสมาธิดี เบอร์นี้เหมาะกับผู้ที่มีความต้องการเสริมด้านเสน่ห์แรงมากๆ น่ารักสดใส อัธยาศัยดี ประสานงานเก่ง รายได้ดีจากการเจรจา ฉลาดหลักแหลมใฝ่รู้ใฝ่เรียน อาชีพที่เหมาะสม เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้า เซลแมน ทำงานด้านประสานงาน ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆ ถอดพลังทุกคู่เลข 32 เสน่ห์แรงมาก กล้าลุยขยันเก่งเจรจา 26 เสน่ห์ทางคำพูดผู้ฟังหลงไหลหาเงินเก่ง 64 น่ารักอ่อนหวานเอาใจเก่งช่างเจรจา 44 อัธยาศัยดี ฉลาดวางแผนช่างพูด 41 พูดมีหลักการดูน่าเชื่อถือฉลาดมีไหวพริบ 15 ใจดีมีสมาธิใฝ่เรียนผู้ใหญ่อุปถัมภ์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเรา ชี้เป้าเบอร์มงคล หากคุณชอบเบอร์มงคล เราคือเพื่อนกัน